อร่อยแล้วค่ะ
ในกระทะให้ได้เลย
อ่า
อร่อยแล้วค่ะปรุงมาอร่อยแล้ว
กระทะมาตรฐาน
อืม เยอะมากป้าเอาแคบหมูมาให้ลองชิมทำเองครับ
ทุกคนครับผมไปเจอร้านผัดไทยน่ากินร้านหนึ่งครับอร่อยมากๆเลยครับอยู่หน้าทางเข้าวัดพระพุทธบาทครับอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ ร้านอยู่ริมถนนใหญ่เลยครับอยู่ซ้ายมือตึกแถวเล็กๆตรงนี้นะครับเป็นร้านเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากครับแต่เปิดขายมายาวนานนะครับยี่สิบกว่าปีแล้วแหละจานใหญ่ให้เยอะซะด้วยครับ
เจ๊ปุ้ย
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ไม้บวกนะ
ไม่บัวอ่านว่าอะไรนะ
ปุ๋ย
เจ๊ปุ๋ย เจ๊ปุ๋ยผัดไทย ไม่ใช่ เอาละครับถึงแล้วร้าน เจ๊ปุ๋ยผัดไทยอุ้ยอ่านเจ๊ปุ้ยมาตลอดเลยเปิดเก้าโมงเช้าถึง สามโมงเย็นดูหน้าร้านนี่นึกว่าไม่เปิด ดู
คนมาเต็มเลย
เฮ้ยมีคนมากินว่ะแสดงว่าเปิด
ไปแล้วไปแล้ว
เห็นไหม ไปครับไปครับ มีโต๊ะว่างพอดี กินอะไรดี เมนูนะครับ ผัดไทยใส่ไข่ผัดไทย
ไข่
ไข่ห่อผัดไทยกุ้งสด ผัดไทยกุ้งสดไข่ห่อ
คือไม่ใส่ไข่กับไม่ใส่กุ้ง
งั้นเอาจัดเต็มเลย ผัดไทยกุ้งสดไข่ห่ออ่ะ
แล้ว enjoy ไม่กินกุ้ง
เอาวุ้นเส้นดิไม่อ้วน
เออแต่ก็อยากลองวุ้นเส้นอ่ะผัดไทยวุ้นเส้นห่อไข่ ไข่ห่อ
เปรี้ยวเส้นปกติ
แต่สุดท้าย enjoy เขาไปสั่งผัดไทยไร้เส้นนะครับ
น้ำก็น้ำก็คือลงไปตักเองได้เลย
ผัดไทยร้านเจ๊ปุ๋ยร้านนี้นะครับ เปิดมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับเป็นผัดไทยสไตล์แบบผัดไทยโบราณนะครับปรุงรสเรียบร้อยเลยนะครับระหว่างการทำนะครับเพราะฉะนั้นก่อนกินนะครับชิมก่อนด้วยนะครับผมผมขออนุญาตคุณป้านะครับถ่ายตอนที่คุณป้าเขาทำนะให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าผมว่าช่วงเวลาที่ดูน่ากินมากๆก็คือตอนทำนี่แหละครับผมถ่ายมาให้ดูเป็นตัวอย่างยั่วน้ำลายนะครับเผื่อใครมาเที่ยวงานวังแล้วต้องวิ่งถนนเส้นนี้นะครับวางแผนมากินระหว่างทางได้ครับผมก็กินเป็นมื้อเที่ยงนี่แหละครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านเล็กๆนะครับเป็นห้องแถวห้องเดียวนี่แหละมีโต๊ะประมาณสักสามโต๊ะสี่โต๊ะได้ประมาณนี้นะครับ เอาละครับห่อไข่ก็จะเสร็จแล้วนะครับดูน่ากินใช่ไหมครับ
อันนี้กุ้งสดไข่ห่อค่ะ
จานแรกนี่ของผมครับมาแล้ว
อืมดูดิ เป็น บล็อกปี โอ้ ว้าว นี่ห่อไข่ เดี๋ยวขอชิมกันขอชิมกัน ใส่พริกเพิ่มไปหน่อย อืม ใช่รสชาติแบบโบราณ เปรี้ยวหวานมัน อืม
อร่อยแบบปรุงแล้ว
อืมใช่ครับ อืมป้ามีกุ้ง เปรี้ยวมาด้วย
เป็นรสชาติที่ปรุงมาสำเร็จแล้วเลยนะครับ เปรี้ยวหวานมันเค็มนี่มาครบเลยครับ ก็คือถ้าชอบพริกชอบเผ็ดก็เติมพริกเพิ่มเท่านั้นเองครับ
ลายเส้นกุ้งสดค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ไหลเส้น
ใช่ตอนแรกเจอสั่งวุ้นเส้นใช่ไหมเพราะไอจอยเห็นว่ามีแบบไร้เส้นด้วยไอจอยก็รู้สึกว่าอยากกินอันนี้มันดูน่ากินมากดูจากในรูป อันนี้
ไหลเส้น ไหลเส้นแล้วใส่
ก็มีผักไงผักเต้าหู้
อืม อืม สรุปไม่ได้ปรุงเพิ่มนะครับ
เขาปรุงแล้ว
<laughs> เอาทีนี้
เขาปรุงมาอร่อยแล้วแต่ว่าจอยชอบกินเผ็ด
อืมอาจจะเผ็ดใส่เผ็ด
จอยเลยต้องเติมพริก
โอเค thank you นะ
ร้านป้าชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบเค็มบอกได้นะ
ครับผม
ป้าปรุงในในกระทะให้ได้เลย
อร่อยแล้วค่ะ
อืมครับ
อร่อยแล้วค่ะปรุงมาอร่อยแล้ว
แต่ถ้าไม่บอกป้าจะทำมาตรฐานที่ค่ะ
อืม คุณป้าบอก บอกได้ด้วย
ใช่แต่ว่า
อันนี้เป็นรสชาติแบบ default นะครับ
เปรี้ยวหวานแล้ว ถ้าใครชอบกินเผ็ดอะก็เติมพริก perfect เลย
อืม
เยอะมาก
คุณป้าเอาแคบหมูมาให้ลองชิมทำเองครับ
ว่าจะเป็นบัวไหม
โอ้สเปค
ถ้าจะเป็นบัวจะได้ซื้อกลับ
สเปคเลยครับมันชิ้นไม่ใหญ่แล้วก็มีแบบ ทอดแบบออกเค็มๆ <laughs> ใช่
มีกระเทียม
แนวนี้เลยกรอบๆเล็กๆไม่ชอบไม่ค่อยชอบกากหมูชิ้นใหญ่อยู่แล้ว ชอบชิ้นเล็ก
เมื่อกี้ถามคุณป้าเปิดมาตั้งยี่สิบปีแล้ว
ๆอืม ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองปีได้นะ อืม อืมคุณลอง
มันเยอะมากนะ
นะแคบหมู อืม แคบหมูก็กรอบอร่อยเลยนะใช้ได้เลย แคบหมูคุณป้าอร่อยเนอะ
ผัดไทยที่พี่บอยชอบคือผัดไทยที่ปรุงรสแล้ว
อืม ครับ คุณป้าขายห่อเท่าไหร่
แล้ว มันเป็นมันไม่หมดแล้วก็มีของเล็กตอนนี้ป้าก็ทำพิเศษอีกนิดนึงทำเป็นถุงเล็กด้วย
อ๋อ
เพราะว่าลูกค้าบางคนมาคนเดียว
อ๋อนี่ราคาเดียวกัน
แล้วลูกค้าบอกป้าทำเล็กหน่อยเอาทำ
สามสิบก็ห้า อันนี้เฮ้ย ห้าสิบห้าบาทแคบหมู โอ้ มีขายแบบถุงเล็ก ป้า เผื่อมาคนเดียวแบบกินเล่นๆคนเดียวนี่ถุงนี้สามสิบบาทเนี่ย
อืม
เดี๋ยวซื้อถุงนี้ไป
เยอะมากเลยอ่ะ
อืม โอ้อร่อย
เยอะมาก
กินไม่หมดนะ
เดี๋ยวไปเอาของมาใส่
อืม
แม่คะ หนูสั่งใส่กล่องเพิ่มหน่อยค่ะ เอา เอาผัดไทย อันเนี้ยค่ะ ที่ไม่มีเส้นอ่ะ ห่อไข่ เอากุ้งสดห่อไข่ค่ะสองกล่อง
แสดงว่าอร่อยถูกใจแล้วใช่ไหมเนี่ย
อร่อยค่ะแต่ว่าหนูหนูอิ่มง่ายเดี๋ยวจะใส่กล่องกลับไปกินนะ
เป็นไงครับผม
นี่ครับ อร่อยมากเลยครับ
นะ
เป็นผัดไทยที่แบบอร่อยแบบปรุงแล้วอ่ะอืม
ใช่แล้วคุณป้าเปิดมายี่สิบกว่าปีแล้วนะ
แล้วดูดิ enjoy กินใช่ไหม มันเยอะมากอ่ะ
อืม
เห็นกล่องสีเขียวๆไหม enjoy ต้องเอากลับอ่ะ ส่วนข้างล่างนี่คือซื้อไปฝากคนอื่นนะ
เออ
เออเพราะมันอร่อยเราก็เลยต้องซื้อฝาก คุณป้าบอกนี่คือไทยสไตล์
ใช่ <laughs> ไปเดินทางต่อครับ
ส่วนแผนที่จุดที่ตั้งร้านนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ อยู่หน้าปากทางเข้าวัดพระพุทธบาทครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอพระพุทธบาทเนี่ยประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ
สรุปไม่ได้ปรุงเพิ่มนะครับ